ประเทศสิงคโปร์ ขนาดเศรษฐกิจของสิงคโปร์ วัดจากมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ประมาณ หนึ่งจุดสาม แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ สูงเป็นลำดับสามในเอเชีย รองจากอินโดนีเซียและไทย แต่สิงคโปร์มีจำนวนประชากรน้อยที่สุดในภูมิภาคเพียง สี่จุดห้า ล้านคน ทำให้รายได้เฉลี่ยของประชากรวัดจาก จี ดี พี ต่อหัวสูงถึง สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐ สูงกว่าไทยเกือบสิบเท่า ภาคบริการมีความสำคัญต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจของสิงคโปร์ โดยมีบทบาทในจีดีพีถึงร้อยละ หกสิบสามจุดแปด ภาคบริการที่สำคัญ เช่น การค้า การปลีก การขนส่ง ภัตตาคารและโรงแรม การเงิน การธนาคาร เป็นต้น รองลงมาได้แก่ ภาคอุตสาหกรรม ร้อยละ ยี่สิบหก ที่เหลือเป็นภาคอื่น ๆ อาทิ ก่อสร้าง เกษตรกรรม และประมง ร้อยละ สิบจุดสอง สิงคโปร์มีโครงข่ายเส้นทางคมนาคมที่มีประสิทธิภาพ สิงคโปร์นับเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการขนส่งทางน้ำระหว่างประเทศมากที่สุดในโลก เป็นผู้นำด้านการต่อและซ่อมแซมเรือ ขณะที่สนามบินชางงีของสิงคโปร์ได้รับการยอมรับให้เป็นหนึ่งในศูนย์กลางการบินสำคัญในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก นอกจากนี้ สิงคโปร์ยังเป็นศูนย์กลางการเงินแห่งหนึ่งของโลก การค้าเงินในตลาดแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศของสิงคโปร์มีมูลค่าสูงเป็นลำดับสี่ของโลก รองจากลอนดอน นิวยอร์ก และโตเกียว ปัจจุบันบริษัทธุรกิจข้ามชาติต่าง ๆ ไม่น้อยกว่า เจ็ดพัน แห่งมีสำนักที่สิงคโปร์ รายได้ประชาชาติ หากวิเคราะห์การเติบโตของเศรษฐกิจสิงคโปร์ตามกราฟแสดงอัตราการเติบโต โดยไม่สนใจปัจจัยอื่น ๆ อาจเป็นประเด็นสำคัญสนับสนุนการถดถอยของเศรษฐกิจโลก ซึ่งนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แสดงให้เห็นถึงแนวโน้มที่ลดลงอย่างชัดเจน ทั้งภาพรวมเศรษฐกิจ ภาคการก่อสร้าง ภาคธุรกิจบริการ หรือภาคการผลิต ที่เป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดด และดูเหมือนว่าจะมีการฟื้นตัวอย่างดี แต่คาดว่าอาจจะถดถอยในช่วงไตรมาสที่สองหรือสามของปี สองพันห้า หกสิบ ท่ามกลางสภาวะที่คาดว่าเศรษฐกิจโลกจะถดถอยนี้ เศรษฐกิจสิงคโปร์มีภาคอุตสาหกรรมการผลิต การขนส่ง และคลังสินค้า เป็นปัจจัยส่งเสริมการเติบโตเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อย่างไรก็ดี อาจต้องรอดูอัตราการเติบโตของภาคอุตสาหกรรมการผลิตในไตรมาสแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อาจมีการขยายตัวเพิ่มเกินร้อยละ สิบเอ็ดจุดห้า ของไตรมาสที่สี่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะทำให้เศรษฐกิจสิงคโปร์ในไตรมาสแรกและไตรมาสที่สองมีการเติบโตเพิ่มขึ้นในระดับที่ดี และจะผลักให้การชะลอตัวไปอยู่ในไตรมาสที่สามหรือสี่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รายได้เฉลี่ยต่อคน ในสถานการณ์ภาวะเงินเฟ้อสูงสุดในรอบทศวรรษ ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในสิงคโปร์สูงขึ้นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะราคาอาหาร พลังงาน และเชื้อเพลิง เนื่องจากสิงคโปร์จำเป็นต้องนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ รวมถึงภาวะเงินเฟ้อทั้งในสหรัฐและยุโรป ส่งผลให้ค่าครองชีพของสิงคโปร์สูงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทำให้การแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อและค่าครองชีพสูงในสิงคโปร์มีความท้าทายอย่างยิ่ง ธนาคารกลางของสิงคโปร์คาดว่าอัตราเงินเฟ้อจะสูงสุดในในไตรมาสที่สามหรือสี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ และอาจจะลดลงเรื่อยๆ หลังจากการขึ้นภาษี จีเอสที ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดัชนีราคาผู้บริโภคของสิงคโปร์ สิงคโปร์ใช้ดัชนีราคาผู้บริโภคเป็นตัววัดค่าครองชีพและคำนวณเงินเฟ้อ จากสถิติของ เอ็ม เอ เอส เมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เงินเฟ้อจากดัชนีราคาผู้บริโภคสูงถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยสูงขึ้นจาก หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเดือนมิถุนา และ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤษภา หรือสูงสูงที่สุดในรอบ สิบสี่ ปีนับจากเดือนมิถุนา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ส่วนอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานของสิงคโปร์ก็สูงถึง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงที่สุดในรอบ สิบสาม ปี และสร้างความกังวลแก่ประชาชนในสิงคโปร์ เนื่องจากค่าเฉลี่ยของ ซี พี ไอ ในช่วงสิบปีที่ผ่านมา มีอัตราเพียง หนึ่งจุดศูนย์ห้า เปอร์เซ็นต์ หากพิจารณาภาพรวมในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซี พี ไอ ของสิงคโปร์สูงขึ้นประมาณ ห้าจุดสอง เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงครึ่งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัตรา ซี พี ไอ ของสิงคโปร์คือ สามจุดหนึ่ง เปอร์เซ็นต์ หากแบ่งตามเกณฑ์รายได้ของครัวเรือน บ่งเกณฑ์ผู้มีรายได้เป็น สาม กลุ่ม คือ ผู้มีรายได้น้อย ผู้มีรายได้ปานกลาง และผู้มีรายได้สูง ใน โดยในช่วงครึ่งปีแรกของ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซี พี ไอ ของกลุ่มรายได้น้อยสูงขึ้น สี่จุดสอง เปอร์เซ็นต์ ซี พี ไอ ของกลุ่มรายได้ปานกลางเพิ่มขึ้น สี่จุดเก้า เปอร์เซ็นต์ และ ซี พี ไอ ของผู้ที่มีรายได้สูงเพิ่มขึ้น หก เปอร์เซ็นต์ หากพิจารณาเงินเฟ้อจากดัชนีราคาผู้บริโภคแยกเป็นรายการต่าง ๆ จะพบว่า ณ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เงินเฟ้อจากค่าไฟและแก๊สหุงต้ม เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่ เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า รองลงมาคือการเดินทางส่วนบุคคลสูงขึ้น ยี่สิบสองจุดสอง เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นผลจากราคาน้ำมัน ส่วนเงินเฟ้อในกลุ่มอาหาร ค่าเช่าที่พัก ค่าการค้าปลีก และค่าบริการเพิ่มขึ้นประมาณ สามถึงหก เปอร์เซ็นต์ การเพิ่มขึ้นของรายได้ของคนสิงคโปร์กับค่าครองชีพที่สูงขึ้น ข้อมูลจากกรมสถิติของสิงคโปร์ ค่ามัธยฐานรายได้รวมต่อเดือน ก่อนหักลบกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ และภาษีเงินได้ของคนชาติสิงคโปร์และผู้มีถิ่นฐานพนักถาวร และสิงคโปร์ที่ทำงานเต็มเวลาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ สี่พันหกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ รายได้รวมต่อเดือนของประชาชนที่อยู่ในระดับ ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์สิงคโปร์ โดยมีอัตราเพิ่มขึ้นต่อปีโดยเฉลี่ยในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเท่ากันที่ สามจุดเจ็ด เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นหากเทียบอัตราการเพิ่มขึ้นของรายได้จะเห็นว่า ก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัตราเงินเฟ้อ ซี พี ไอ ของสิงคโปร์ต่ำกว่าอัตราเพิ่มขึ้นของรายได้รวมต่อเดือน ข้อมูลเพิ่มเติมและข้อสังเกต จากการจัดอันดับของระหว่างปี พ ศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปี พ ศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิงคโปร์เป็นประเทศที่มีค่าครองชีพที่สูงที่สุดในโลก ในมุมมองของชาวต่างชาติที่เข้ามาทำงานและพักอาศัยที่สิงคโปร์ โดยปัจจุบันสิงคโปร์ยังมีอัตราค่าครองชีพสูงเป็นอันดับต้นของโลก ในสถานการณ์ปกติ อัตราการเพิ่มของรายได้จะสอดคล้องกับอัตราครองชีพที่สูงขึ้น โดยรัฐบาลมีนโยบายให้เงินช่วยเหลือและเยียวยาประชาชนผู้มีรายได้น้อยและปานกลาง ทั้งในด้านที่อยู่อาศัย การศึกษา และค่ารักษาพยาบาล โดยเฉพาะในยามที่เกิดสถานการณ์พิเศษ อาทิ โรคระบาด ปัจจัยที่ทำให้ค่าครองชีพในสิงคโปร์มีราคาที่สูงได้แก่ หนึ่ง สิงคโปร์มีพื้นที่ขนาดเล็กในขณะที่มีจำนวนประชากรมาก สอง สิงคโปร์มีทรัพยากรธรรมชาติที่จำกัด ทำให้ต้องพึ่งพาการนำเข้าสินค้าบริโภคอุปโภคจากเพื่อนบ้าน สาม สิงคโปร์จำเป็นต้องนำสิน นำเข้าสินค้าอาหารมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้มีความอ่อนไหวสูงต่อห่วงโซ่อุปทานอาหารโลก สี่ สิงคโปร์ลงทุนกับการศึกษาอย่างมาก ทำให้ค่าเล่าเรียนแพง อัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยด้านการศึกษาอยู่ที่ สองจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ห้า อัตราสินค้า อัตราราคาสินค้าของกลุ่มดูแลสุขภาพเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เฉลี่ย สองจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ปัจจุบันราคาแรงงานของภาคเอกชนในสิงคโปร์เริ่มสูงขึ้นตามภาวะเงินเฟ้อ โดยอัตราการว่างงานของสิงคโปร์ต่ำสุดในรอบ ห้า ปี อยู่ที่ร้อยละ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากมาตรการส่งเสริมการจ้างงานคนต่างชาติและ พี อาร์ ของสิงคโปร์ อย่างไรก็ตามเพื่อควบคุมภาวะเงินเฟ้อจากการเพิ่มขึ้นของค่าแรงที่ไม่สอดคล้องกับอัตราเพิ่มขึ้นของผลิตภาพโดยรวม รัฐบาลสิงคโปร์จึงเริ่มพิจารณากลับมาจ้างแรงงานต่างชาติเพิ่มขึ้นเพื่อบรรเทาปัญหาต้นทุนที่สูงขึ้นจากค่าแรง และเป็นวิธีการแก้ไขสภาวะเงินเฟ้อได้อีกทางหนึ่ง แนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศสิงคโปร์ แนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศสิงคโปร์ แผนพัฒนาเศรษฐกิจสิงคโปร์ สรุปสาระได้ดังนี้ หนึ่ง การสร้างโอกาสและเตรียมความพร้อมของบริษัทสิงคโปร์ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า สิงคโปร์จะเกิดการพัฒนามากมายในภาคส่วนที่สำคัญ ส่งผลให้การเปลี่ยนแปลงมีความสำคัญมากสำหรับบริษัทสิงคโปร์ในการคว้าโอกาสใหม่ที่จะเกิดที่กำลังจะเกิดขึ้น และรักษาความสามารถในการแข่งขัน โดยรัฐบาลสิงคโปร์จะช่วยผลักดันให้อุตสาหกรรม บริษัทและแรงงานของสิงคโปร์ สอง การพัฒนาบริษัทสิงคโปร์แห่งอนาคต บริษัทสิงคโปร์เป็นส่วนสำคัญของการเติบโตของสิงคโปร์ โดยคิดเป็นเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของตำแหน่งงานในสิงคโปร์ และบริษัทสิงคโปร์ยังมีศักยภาพที่จะช่วยให้สิงคโปร์ก้าวไปสู่พื้นที่แห่งการเติบโตใหม่ๆ การสร้างสรรค์โซลูชันสำหรับโลก และการพลิกโฉมเศรษฐกิจของสิงคโปร์ เพื่อสร้างและรักษาระบบนิเวศที่มีชีวิตชีวาขององค์กรในสิงคโปร์ที่พร้อมสำหรับอนาคต และมีความสามารถอย่างลึกซึ้งในการแข่งขันทั่วโลก สาม การผลักดันและขยายขอบเขตในเศรษฐกิจดิจิทัลและการเชื่อมโยงสิงคโปร์ต้องเดินหน้าขยายขอบเขตเศรษฐกิจดิจิทัล เพื่อคว้าโอกาสใหม่ ผ่านกลยุทธ์ดังนี้ หนึ่ง ช่วยสตาร์ทอัพที่มีศักยภาพให้ก้าวข้ามขีดจำกัด สอง การสนับสนุนบริษัทสิงคโปร์ในการคว้าโอกาสในยุคเศรษฐกิจดิจิทัล สาม การก้าวข้ามขีดความสามารถด้านนวัตกรรมของบริษัทสิงคโปร์ สี่ การเตรียมความพร้อมภาคการท่องเที่ยวหลังโรคโควิด สี่ การสร้างเศรษฐกิจร่วมที่เป็นหนึ่งเดียว หนึ่ง การปรับปรุงแผนการจัดหาเงินทุนขององค์กร สอง การสนับสนุนอุตสาหกรรมที่ยังคงได้รับผลกระทบ สาม การสร้างเสริมความร่วมมือกับเอสและ โคลูเมอร์ เพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมเป้าหมาย สี่ การปฏิรูปภาคการท่องเที่ยวและผู้ประกอบของสิงคโปร์ ขอบคุณค่ะ